สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ การให้อภัย และการปล่อยวางอดีต และก้าวไปข้างหน้า ในเส้นทางชีวิตของเราทุกคน ย่อมมีบางครั้งที่เราถูกทำร้ายจิตใจ หรือเป็นฝ่ายที่ทำผิดพลาดต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความโกรธ ความคับแค้นใจ หรือความรู้สึกผิดที่ฝังลึก การแบกรับอารมณ์เหล่านี้ไว้หนักอึ้ง ไม่ต่างอะไรกับการที่เราแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า มันฉุดรั้งเราไว้จากความสุขที่แท้จริง และขัดขวางการก้าวไปข้างหน้า การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่การยกโทษให้กับการกระทำที่ผิดพลาด และไม่ใช่การยอมรับว่าการกระทำนั้นถูกต้อง แต่คือการเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความโกรธ ความคับแค้น และความเจ็บปวด เพื่อให้จิตใจเป็นอิสระ และใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขครับ การให้อภัยเป็นเครื่องมือทรงพลังที่ส่งผลดีต่อตัวเราเองมากกว่าคนที่ถูกให้อภัยเสียอีกครับ ประโยชน์ของการให้อภัยมีดังนี้ สุขภาพจิตที่ดีขึ้น การให้อภัยช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า และความโกรธเรื้อรัง ทำให้จิตใจสงบและมีความสุขมากขึ้นครับ สุขภาพกายที่ดีขึ้น งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่าการให้อภัยช่วยลดความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันครับ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เมื่อเราสามารถให้อภัยผู้อื่นได้ เราก็จะเปิดใจสร้าง และรักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และมีคุณภาพมากขึ้นครับ ความสงบภายใน การปลดปล่อยความคับแค้นใจออกไปทำให้จิตใจเป็นอิสระ และมีความสงบสุขที่แท้จริงครับ ก้าวไปข้างหน้าในชีวิต เมื่อไม่จมอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด เราก็จะมีพลังงานและพื้นที่ในใจ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และเติบโตต่อไปครับ เคล็ดลับการฝึกการให้อภัย การให้อภัยเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และอาจต้องใช้เวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากบาดแผลนั้นลึกมาก แต่เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ครับ ลองทำตามขั้นตอนเหล่านี้ ทำความเข้าใจว่าการให้อภัยคืออะไร และไม่ใช่สิ่งใด การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น คุณยังคงจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่คุณเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันควบคุมอารมณ์ของคุณอีกต่อไปครับ การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับ คุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับการกระทำที่ผิดพลาดนั้น แต่คุณเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดที่เกิดจากมันครับ การให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวเอง จุดประสงค์หลักคือเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ครับ ยอมรับความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกโกรธ เศร้า เสียใจ หรือผิดหวังอย่างเต็มที่ครับ ไม่ต้องพยายามเก็บกดอารมณ์เหล่านั้นไว้ การจดบันทึกหรือพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ ช่วยให้คุณระบายความรู้สึกออกมาได้ครับ ตระหนักถึงผลกระทบของการไม่ให้อภัย ลองพิจารณาดูว่า การแบกรับความโกรธหรือความคับแค้นใจไว้ ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง ทั้งต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และความสัมพันธ์ครับ การตระหนักถึงผลลัพธ์เชิงลบนี้ จะเป็นแรงจูงใจให้คุณเลือกที่จะให้อภัยได้ง่ายขึ้นครับ พยายามทำความเข้าใจอีกฝ่าย อย่างพอทำได้ ลองคิดจากมุมมองของคนที่ทำผิดพลาดต่อคุณ แม้จะไม่เห็นด้วยกับการกระทำนั้น แต่การพยายามทำความเข้าใจว่าอะไร คือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาทำเช่นนั้น เช่น ความไม่รู้ ความกลัว ความอ่อนแอ อาจช่วยให้คุณลดความโกรธลงได้บ้างครับ ข้อควรระวัง การทำความเข้าใจไม่ได้หมายถึง การยกโทษให้ หรือให้โอกาสอีกครั้งเสมอไปครับ ตัดสินใจที่จะให้อภัย การให้อภัยคือการตัดสินใจอย่างมีสติ คุณเลือกที่จะปลดปล่อยความโกรธและความเจ็บปวด การบอกกับตัวเองซ้ำๆว่า ฉันเลือกที่จะให้อภัย สามารถช่วยตอกย้ำการตัดสินใจนี้ได้ครับ ลงมือปฏิบัติและฝึกฝน การให้อภัยตนเอง หากคุณเป็นฝ่ายทำผิดพลาด จงเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และให้อภัยตัวเอง เพื่อคุณจะได้ก้าวไปข้างหน้าได้ครับ การให้อภัยผู้อื่น อาจเริ่มต้นจากคนใกล้ตัว หรือสถานการณ์ที่ไม่รุนแรงมากนัก แล้วค่อยๆ ขยายไปสู่สถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นครับ ฝึกสติและทำสมาธิ ช่วยให้คุณตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น และปล่อยวางมันไปครับ สร้างความเมตตาและเห็นอกเห็นใจ ฝึกความเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นครับ การคิดว่าทุกคนต่างก็มีข้อบกพร่อง และเคยทำผิดพลาด จะช่วยให้คุณใจกว้างมากขึ้นครับ ลองฝึกเมตตาภาวนา หรือการแผ่เมตตาให้กับตัวเอง คนที่คุณรัก คนที่เฉยๆ และคนที่คุณมีปัญหากับเขาครับ อดทนและให้เวลา การให้อภัยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ชั่วข้ามคืน โดยเฉพาะบาดแผลที่ฝังลึก บางครั้งอาจต้องใช้เวลาเป็นเดือน เป็นปี หรือเป็นทั้งชีวิต หากบางวันคุณกลับไปรู้สึกโกรธอีกครั้งก็เป็นเรื่องปกติครับ แค่ตระหนักรู้และเริ่มต้นกระบวนการให้อภัยใหม่อีกครั้งครับ หากจำเป็นให้ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากคุณพบว่า ตัวเองไม่สามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดได้ด้วยตัวเอง หรือความโกรธนั้นส่งผลกระทบต่อชีวิตอย่างรุนแรง การปรึกษานักจิตวิทยาหรือผู้ให้คำปรึกษา ที่มีประสบการณ์จะช่วยให้คุณได้รับแนวทาง และเครื่องมือที่เหมาะสมครับ การให้อภัยคือของขวัญอันล้ำค่า ที่คุณมอบให้กับตัวเอง มันช่วยปลดปล่อยคุณจากอดีตที่ฉุดรั้ง และเปิดทางให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ ความสุข และความสงบอย่างแท้จริงครับ หวังว่าเรื่องราวที่แบ่งปันไป จะช่วยจุดประกายและส่งพลังให้คุณก้าวสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่อง Ignite Your Life สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ